สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศาสตร์พยากรณ์ครับ พบกับผมเกษตรชนะเสรีชัยกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปผมจะสนทนากับลูกศิษย์ของอาจารย์หม่า พูดคุยกันในหัวข้อชนะชีวิตด้วยฮวงจุ้ย แต่ว่าวันนี้ถือได้ว่าเป็นกรณีพิเศษอย่างหนึ่งนะฮะ เพราะว่าแขกรับเชิญของผมในวันนี้จริงๆแล้วผมเคยคุยกับเธอไปหลายครั้งแล้ว วันนี้จะมาคุยกับเธอในอีกบทบาทหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นบทบาทที่ตอนแรกผมได้ยินก็ยังงงๆอยู่นะฮะ เป็นตัวแทนของอาจารย์หม่าไปควบคุม งานก่อสร้าง รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวคุยกันฮะ คุณวิภาวันเหล่าธนาสินเจ้าของทับแขกบูติกรีสอร์ทจังหวัดกระบี่ คุณหน้าคุณตากันดีครับ สวัสดีครับคุณวันขออนุญาตเรียกพี่วันแล้วกันนะฮะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
พี่วันเจ้าของทับแขก อย่างที่เกริ่นไปไปยังไงมายังไงถึงได้ไปเป็นตัวแทนอาจารย์ทำอะไรที่ไหนยังไงฮะ
คือมันเหมือนเป็นภารกิจพิเศษนะคะ คือ เกิดสืบเนื่องมาจากว่าท่านอาจารย์เนี่ย ได้รับแต่งตั้งให้เป็น
ธรรมทูต
ธรรมทูตจาก
ที่อินเดียใช่ไหม
ท่านเจ้าคุณวีรยุทธ์ใช่ไหมคะที่อินเดีย วันนั้นท่านเจ้าคุณเองก็ ฝากท่านอาจารย์ว่าช่วยหาผู้รับเหมามาทำงานไฟฟ้าให้หน่อย
อย่างที่เราเห็นในเฟซ
เพราะว่าด้วย มาตรฐานของช่างที่นั่นเนี่ยท่านเกรงว่า มันไม่เกิดความไม่ปลอดภัย พี่ก็มาทราบทีหลังก็เลยพยายามรวบรวม ลูกศิษย์อาจารย์นี่แหละค่ะ แล้วเราก็ไปดูงานด้วยกัน
เดี๋ยวนะอาจารย์มาบอกพี่เหรอฮะ
อาจารย์ไม่ได้บอกพี่โดยตรงพี่ทราบจากคุณนา
อ่าฮะ
ว่าอาจารย์รับภารกิจนี้มา
น้องสาวอาจารย์
คือคุยกันเรื่องอื่นแล้วไม่รู้ยังไงมันเข้าเรื่องนี้
อ่าฮะ
พี่บอกไหนขอรูปดู รูปถ่ายที่ถ่ายมาจากตึกกับงานไฟฟ้าที่เขาทำเนี่ยพี่เห็นแล้วพี่ก็ตกใจว่าโอ้ แบบนี้คงไม่ไหวแน่ นั่นพี่บอกนั้นพี่ขอไปดูก่อนว่าเนื้องานมันเป็นอย่างไรแต่พี่ต้องติดช่างไปด้วย จึงเป็นที่มาของ ไปกับว่าที่ผู้รับเหมาในตอนนั้นเพื่อไปสำรวจตึกก่อนว่า เนื้อหามันจะเป็นอย่างไร
แล้วทำไม
ซึ่งอันนั้นมันเกิดขึ้นเมื่อเดือนมกราตอนปลายเดือนนะคะ
มกรา58เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คือแล้วทำไมพี่อยู่ดีๆพี่ถึงไปอ่ะคือหมายความว่ายังไงคือ
ก็ไม่พี่บอกพี่ทำได้
ถ้าพี่มีความรู้ทางด้านนี้หรือยังไงฮะ
คือพี่ทำงานก่อสร้างมา
เจ้าของ
เกือบจะตลอดชีวิตนะคะ
เดี๋ยวนะเจ้าของโรงแรมนะ
ก็เจ้าของโรงแรมทำงานก่อสร้าง
แล้วไป แสดงว่าโรงแรมนี้ก่อสร้างเองหรือยังไงฮะ
โรงแรมนี่ก่อสร้างเองค่ะคือก่อนที่จะมาทำโรงแรมเนี่ยเราทำธุรกิจก่อสร้าง
อ๋อ อ๋อ
ทำงานอาคารนี่แหละค่ะ
อืมอืมอืม
อาคารเตี้ยนะคะไม่ใช่อาคารคอนโด
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็ทำมา10 กว่าปีแล้วโรงแรมทับแขกที่เห็นเนี่ยเราก็สร้างพี่เป็นคนคุมงานก่อสร้าง
อ๋อ
คือหน้าที่เราในการทำงานก่อสร้างเนี่ยเราเป็นผู้บริหารโครงการ
อ่า
ของงานโครงการนั้นๆอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นงานก่อสร้างไม่ใช่เรื่องใหม่ที่ทำไม่ได้สำหรับพี่
อ่าฮะ
นั้นพี่ก็บอกคุณนาว่า เดี๋ยวขอพี่ลองไปดูคุณนาก็กลับมาเรียนอาจารย์ก็พี่ก็เลยไป
ก็เลยรับอาสาว่าโอเคในเมื่ออาจารย์
ดู
รับ หน้าที่รับมอบงานจากในหน้าที่พระธรรมทูตจากท่านเจ้าคุณวีรยุทธ์ที่วัดไทยพุทธคยาอินเดียว่าให้ช่วยดูแลเรื่องการก่อสร้าง
ค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ค่ะ งานไฟฟ้าตอนนั้นนะคะงานไฟฟ้างานระบบไฟฟ้า
การไฟฟ้า งานไฟฟ้าให้หน่อย คือถ้าทราบกันดีเนี่ยก็คงจะเห็นนะว่าอาจารย์หม่าเนี่ยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นธรรมทูตนะฮะคือหน้าที่ของธรรมทูตเนี่ยมีตั้งแต่ดูแลทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา หน้าที่หลักในวันนั้นของอาจารย์คืออาจารย์ซื้อที่ ของที่พระพุทธเจ้าเคยใช้สอยที่อินเดียนะฮะสมุจลินเอ่ยบริเวณ ริมแม่น้ำที่พระพุทธเจ้าทรงลอยถาดเอ่ยอะไรเอ่ย อาจารย์ก็ซื้อแล้วก็ถวายให้กับทางวัดไปนะฮะแล้วก็พอทำหน้าที่ตรงนี้เสร็จ ท่านเจ้าคุณวีรยุทธ์ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยาที่อินเดียท่านเป็นหัวหน้าพระธรรมทูตไทยอินเดียเนปาลเนี่ยท่านก็เลยบอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้น ท่านขออนุญาตแต่งตั้งอาจารย์หม่าให้เป็นธรรมทูตแล้วก็งานแรกขอให้อาจารย์หม่าช่วยดูหน่อยว่าไอ้ตึก ที่สร้างอยู่เนี่ยมันสร้างมานานแล้วนะครับ
คืออย่างนี้ค่ะคืออาจารย์หม่าของเราเนี่ย สิ่งที่ท่านทำบุญกับพระพุทธศาสนามาเรื่อยเนี่ยท่านก็ไม่ได้หยุดนะคะท่านก็ทำโครงการซื้อที่ดินถวายพระพุทธเจ้า
ต่อไปเรื่อยๆ
สม่ำเสมอทำต่อไปเรื่อยๆอันนี้เป็นภารกิจเสริม
งานไฟฟ้าเนี่ยเป็นภารกิจเสริม
งานเฉพาะกิจค่ะ
คือด้วยความที่ ตึกที่อินเดียเนี่ยสร้างมานานแล้วที่วัดไทยพุทธคยาอินเดียเนี่ยสร้างมานานแล้วไม่เสร็จสักที จะด้วยปัญหาผู้รับเหมาเอ่ยกระบวนการในการทำงานอะไรต่างๆเอ่ยก็เอาเถอะให้มันเป็นปัญหานะตรงนั้น ท่านเจ้าคุณเลยบอกว่าช่วยดูให้หน่อยว่ามันมีหนทางในการท
จัดช่างไทยมาทำ
ำได้ไหม
ค่ะค่ะ
คุณวานเองในฐานะที่เป็นบังเอิญเป็นผู้ทำงานด้านนี้อยู่แล้วพอมาเจอพอมาคุยก็เลยรับอาสาไป
ค่ะ คือพี่ก็บอกไปมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่แปลกสำหรับพี่พี่ทำได้พี่ขอ
ก็ไปแล้วเป็นไงฮะ
ไปดูให้แล้วกัน คือถ้าเท้าความตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยไปดูแล้วก็ เข้าใจอะไรผิดหลายอย่างนะคะจริงๆแล้วเนี่ย คืองานที่เขาทำไว้ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องจริง
อืม
เป็นเรื่องจริงที่เราจะต้องจัดทีมเข้าไปแก้ไข แต่ณวันนั้นจนถึงวันนี้ผ่านมา 7-8 เดือนเนี่ย ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ช่างไม่ได้มาตรฐานอย่างเดียว
อืม
มันมีปัญหา หลายหลายเรื่องพัวพันกันมา จึงทำให้ งานก่อสร้างตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้มันไม่ได้เดินไปไหนไกล ที่พี่กลับไปล่าสุดเพื่อไปสำรวจใหม่เนี่ยเป็นภารกิจเพิ่มนะตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะงานไฟฟ้างานไฟฟ้าที่เรารับมาทำเนี่ย มันสำเร็จลุล่วงตาม พื้นที่ที่เราทำได้เราทำได้มากที่สุดที่เราจะทำได้ แต่ มันมีงานอื่นเข้ามาพัวพัน เอาเป็นว่าตึกมันไม่เสร็จนะมันไม่ใช่แต่งานไฟฟ้ามันเป็นงานประปางานฝ้างาน ฉาบปูนงานทาสีงาน น้ำร้อนน้ำเย็น <laughs> มันตึกมันเปิดไม่ได้ทั้งหมด
ในวันนั้นเนี่ยมีอยู่3ตึกสมมุติว่าเอา3ตึกที่เราเห็นก่อนนะฮะ3ตึกใหม่ที่วัดไทยพุทธคยา
ค่ะ
นะฮะ ที่ท่านเจ้าคุณขอให้อาจารย์หม่าช่วยในเรื่องของระบบไฟพี่วันเข้าไปดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนถึงวันนั้นใช้เวลาประมาณ 3-4 เดือน
ค่ะ
พาช่างไปเอาขนคนขนซื้อของอะไรเองทั้งหมด
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
สุดท้ายสำเร็จรุ่ร่วง
ค่ะ
พูดง่ายๆมีการเดินปลั๊กสายไฟมีแสงสว่างแล้วแต่กระบวนการที่คุณวันบอกว่ามันมีเรื่องของความที่มันเกี่ยวเนื่องเช่นไฟมันต้องมีฝ้า เพื่อให้มีหลอดไฟอะไรอย่างนั้น
ฮ่าฮ่าฮ่าค่ะ
ฝ้าต้องมีการทาสีเก็บสีซึ่งงานพวกนี้มันอยู่นอกเหนือจากที่อาจารย์หม่ารับผิดชอบ
ไม่ใช่สิ่งที่เรารับผิดชอบไม่ใช่ค่ะ
อ๋อแต่งานที่รับผิดชอบคือเรื่องระบบไฟเสร็จหมด
ของเราเนี่ยเสร็จตามสภาพที่เราต้องทำให้เสร็จ
อือฮึ
คือเราไม่สามารถติดดวงไฟได้เพราะฝ้ายังไม่ใส่
โอเคอันนี้เข้าใจ
นึกออกไหมคะคือ
ก็ได้แต่แขวนลอยเอาไว้
เมื่อเขาติดฝ้าปุ๊บเนี่ยเราใส่ไฟเราก็จบแล้ว
อืม
ทุกอย่างมันทำมาไว้หมดแล้ว
อืมฮึ
คือท่านเจ้าคุณจึง มาพบท่านอาจารย์เมื่อสักเดือนกว่าๆที่ผ่านมา
เมื่อเร็วๆนี้ อืม
คืองานมันไม่เสร็จนะคะคุณเมย์มันไม่ใช่ว่าเรารับทำไฟฟ้าแล้วตึกมันจะเสร็จได้มันมีงานส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องและงานมันไม่เดินหน้า
อื ม อ๋อโอเค
งานมันไม่เดินหน้าเนี่ยปัญหา ที่ผ่านมาเนี่ยที่ ท่านอาจารย์พยายามที่จะคอนเทนเฉพาะส่วนของงานระบบไฟฟ้าเนี่ยเป็นเพราะว่าการบริหารจัดการทีมงานก่อสร้างเนี่ยมัน ไม่ได้ประสิทธิภาพ คือ คณะกรรมการชุดคนไทยที่ประกอบด้วยผู้ออกแบบก็ดีผู้บริหารโครงการที่ดีก็ดีผู้บริจาคก็ดีเนี่ย อยู่เมืองไทย แต่งานเกิดขึ้นที่อินเดียเพราะฉะนั้นทีมงานที่อยู่หน้างานเนี่ย
อืม อืม
เขาต้องการหัวหน้าทีมที่อยู่ที่นั่นเพื่อจะเป็นผู้สั่งการ แล้วมันขาดหัวหน้าทีมงานมันจึงเดินสเปะสปะเรื่อยไปเรื่อย
อืม
ประกอบกับ วัดเนี่ย เจตนารมณ์ในการสร้างตึก 3-4 ตึกเนี้ย เพื่อเป็นที่พักอาศัยที่พักของพระและฆราวาสในการมาแสวงบุญ
ครับ
นะคะ ทีนี้ ตึกเหล่านี้เนี่ย มีการออกแบบมีการก่อสร้างแต่ไม่มีการ จัดการพื้นที่ไม่มีการจัดการงานก่อสร้างงานมันจะเดินไปอย่างขาดตอน ประกอบกับ ซึ่งพี่ตอนแรกพี่แปลกใจมากว่าอินเดียเนี่ยเป็นประเทศที่ประชากรเยอะแรงงานไม่ควรจะขาดและแรงงานไม่น่าจะแพง แต่ปัญหาก็คือว่าที่นั่นถูกผูกขาดด้วยผู้รับเหมา
อ๋อ
เพียงเจ้าเดียว ทำให้ งานเดินไม่ได้
อืม
เมื่อผู้รับเหตุผลที่ทำให้ทำไมถึงมีผู้รับเหมาเจ้าเดียว เหตุผลก็คือว่า ผู้รับเหมาเจ้าผูกขาดเจ้าเนี่ยเมื่อใครจะมาทำงานส่วนอื่นๆของวัดเนี่ย เขาจะไม่ให้เข้ามาทำเขาจะมีวิธีกีดกัน
อืม โอเคโอเค
ไม่ให้คนอื่นเข้ามาทำจึงเหลือเจ้าเดียว
อืม
พอเหลือเจ้าเดียวเนี่ย ราคาแทนที่จะเป็น100 บาทเขาก็จะคิด
คือในเมื่อผูกขาดแล้วเขาจะคิดราคาตามใจเขาอื
เท่าไหร่ก็ได้ คิดเท่าไหร่ก็ได้
ม
คิดเท่าไหร่ไม่ว่า วันนี้ช่างชุดนี้เป็นช่างปูนพรุ่งนี้ได้งานฝ้าเอาช่างปูนไปเป็นช่างฝ้า
อืม
พอได้งานไฟเอาช่างฝ้าลงมาไปเดินไฟ
อืมอืมอืม
พอเร่งงานห้องน้ำหยุดเดินไฟก่อนไปติดส้วม
อืม แพงแถมงานไม่ได้คุณภาพ
ไม่ได้คุณภาพ
เพราะว่าช่างแต่ละประเภทเขาก็จะมีทักษะแตกต่างกันไปอืม
คือ
แต่นี่เป็นช่างอินเดีย
ช่างอินเดียคือจริงๆแล้วเนี่ยช่างอินเดียที่ดีก็มีนะคะไม่ใช่ไม่มี
อืมฮึ
ทุกวันนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คือช่างชุดนี้ผูกขาดเป็นแบบนี้จึงทำให้วัดทำงานไม่สำเร็จ
โอเค
แล้วชุดทำงานที่อยู่หน้างานก็มีปัญหาหนักอกหนักใจมาก เบิกเงิน จะทำงานต้องเบิกเงินล่วงหน้าเบิกเงินล่วงหน้าบอกจะเอาของเข้ามาเอาของเข้ามาเสร็จจะเบิกเงินล่วงหน้าค่าแรงอีกให้ไปอีก ให้อีก ทีนี้ไม่มาทำแล้ว
ผมได้ยินมาประมาณว่าโอเคเบิกงวดที่หนึ่ง ขอเบิกงวดที่หนึ่งก่อนเสร็จปุ๊บหายไป ก็ตามบอกว่าให้มาทำงานพอจะมาทำงาน
เบิกต่อ
ก็ขอเบิกงวดที่สองเลยอ้าวแล้วงวดที่หนึ่งล่ะ หายไปแล้ว
งวดที่หนึ่งเอาของมา
อืม
งวดที่สองจะทำเอาเงินมาอีกพอให้งวดที่สอง
อืม
ไหนไหนละคนรอไปเถอะ
ใช่
สรุป
คือเราเคยคุยกันไปนะว่าคุยกับแขก จะมีวิธีการคุยที่ ประหลาดมาก
แต่เป็นเฉพาะคนนี้ค่ะ
เฉพาะคนนี้เฉพาะคนนี้
เฉพาะคนนี้ค่ะ
อืมอืมโอเค
พอเราเข้าไปจัดการเนี่ยเราจึงรู้ปัญหาว่า ต้นเหตุทั้งหมดจึงมาจากคนนี้
โอเค อืม
นี
โอเคปัญ่หานั้นก็ปล่อยไป
ค่ะ
แล้วพอเราทำแล้วเป็นยังไงฮะณวันนี้ ระบบไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้ที่บอกว่ามันเกี่ยวข้องกับคนอื่นแล้วคนอื่นเขา เป็นยังไงฮะ
คือ
กับส่วนอื่น
พอ ท่านเจ้าคุณมาเนี่ย จริงๆแล้ว
ซึ่งเป็นเหตุที่ทำให้ท่านเจ้าคุณต้องลงมาดูเลยอ๋อ
ท่านเจ้าคุณเนี่ย ต้องการความช่วยเหลือมากกว่านั้นวันนั้นที่ท่านเจ้าคุณมาเนี่ยเพื่อมาอนุโมทนาบุญกับพวกเรา
อืมฮึ
ที่เราได้ช่วยกัน ทำบุญถวายในงานระบบไฟฟ้าถูกไหมคะ
อืม ครับ
ทีนี้ก่อนไปเนี่ยพี่ก็รู้แล้วว่าท่านเรียกพี่ก็กระซิบท่านว่า ถ้ามีมากกว่าเรื่องงานไฟฟ้าก็ขอให้บอกมา
ก็บอกเลยโอเค
ค่ะ
อ่าฮะ
ท่านก็คงกลับไปคิดสักระยะเวลาหนึ่ง
อืม
ก็ติดต่อเข้ามา ว่า โยมมาช่วยจัดการหน่อยแต่มาในลักษณะเอาเงาอาจารย์ไปด้วยนะ
อืม
พี่ก็ยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะทำไม เราเรียกกันหลวงพ่อนะคะทีมทำงานเอ๊ะทำไมหลวงพ่อเรียกเอาเงาอาจารย์
อืม
นี่ก็ไม่เข้าใจนะคะ
อืม
หลวงพ่อต้องการอะไรคะ
อืม
เราบอกว่า คือท่านบอกว่าถ้าท่านอาจารย์มา เข้ามาร่วมช่วยเนี่ย งานเนี้ยท่านคิดว่า ความสำเร็จมันจะมาง่ายขึ้น
ท่านบอกไหมเพราะเหตุใด
เพราะท่านอาจารย์หมาเป็นคนที่มีบารมี ซึ่งพี่ก็เรียนหลวงพ่อว่าพี่จะไปให้ต่อเมื่อท่านพี่ไปในนามของท่านอาจารย์พี่จะไม่ไปเองเพราะว่าที่นั่นเนี่ยค่ะคุณเมย์ ปัญหาอุปสรรคเนี่ย มันมากเราโดยลำพังเนี่ย เรามีแรงก็จริงแต่บุญเราไม่ถึง
อืม
เราทำแล้วเราจะ ยากที่จะสำเร็จ
อืม
แต่ด้วยบารมีของอาจารย์เนี่ยพี่ว่าความสำเร็จ มันมาง่ายง่ายขึ้น
อืมอืม
แล้วเราก็ฟีลว่ามันสำเร็จแน่
เหมือนกับว่าอะไรฮะณวันนี้อ้าวโอเคไอ้ปัญหาทั้งหลายเราวางไว้ก่อนนะ
ค่ะ
ณวันนี้ท่านเจ้าคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณวีรยุทธ์เนี่ย
ค่ะ
นะฮะ ท่านลงมาดูแลการก่อสร้างกระบวนการทั้งหมดเองเลยคุมเป็นภาพใหญ่
คือคณะกรรมการที่มีอยู่เดิมเนี่ยท่านวางไว้ก่อน
อืมฮึ
ท่านดูแลเองจัดการเองทั้งหมด
โอเค อ่าฮะ
เหมือนเป็นเจ้าของโครงการเองทั้งหมด
โอเคก็เลยแล้วก็จะให้อาจารย์หมาเป็นที่ปรึกษา
ก็ไม่เชิงขนาดนั้นคือท่าน เราก็เคยเรียนท่าน เจ้าคุณว่า หากต้องการความให้เราช่วยเหลือมากกว่านี้เนี่ย เราต้องขอให้เคลียร์กับชุดกรรมการก่อนแล้วเราจะทำงานสะดวกขึ้น
อืม โอเคเข้าใจละ
นะคะท่านก็ใช้เวลาพักหนึ่งเหมือนกัน
โอเค พอท่านเคลียร์เรียบร้อยท่านก็บอกว่าโอเคงั้นอาจารย์หมาช่วยมาเป็นที่ส่งคนมาหน่อยซึ่งก็เป็นคุณวันส่งคนไปแล้วก็ไปดูว่างานไหนมันติดตรงไหนมันต้องแก้ไขยังไงมันต้องทำยังไงอะไรทำนองนั้น
คือจริงๆแล้วเนี่ยทางทีมก่อสร้างต้องการทีม leader
อืมฮึ
ต้องการผู้ที่ไปบริหารโครงการให้และไปเรียงลำดับงาน
อืม
1 2 3 4 5
ว่าจะทำอะไรก่อนอืม
โดยที่ท่านเจ้าคุณเนี่ยเป็นผู้อนุมัติโครงงานต่างๆให้
ในแต่ละขั้นตอนเองโอเค
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะเราต้องนำเสนอ
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
ว่าต้องเริ่มอันนี้ก่อนแล้วนะคะเพราะว่าอันนี้ใช้เวลา30วันถ้าไม่เริ่มอันนี้อันนี้จะเสร็จไม่ทัน
อืมอืม
ระหว่างนี้อันนี้เข้ามาคือเราจะต้องไปวางแผนงานที่เหลือให้ทั้งหมด
ว่าทำอะไรเป็นลำดับขั้นแล้วทุกอย่างมันจะได้พอดีกัน
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเค ณวันนี้ ทำตรงนี้
ณวันนี้พอไปถึงก็ออกแบบครัว
อืมอืม
คือวัดต้องทำครัวใหม่
อืม
เพื่อรอรับ high season ที่ญาติโยมจะมา
ช่วงไปแสวงบุญอืม
ครัวเดิมจะยกเลิกใช่ค่ะ มันไม่มีคนรู้เรื่องระบบครัวเลยว่าครัวควรจะเป็นอย่างไร
อืม
คือครัว เขาเรียกว่าออเดอร์ของอุปกรณ์ของครัวเนี่ยต้องถูกจัดวางอย่างไรระบบน้ำระบบไฟ
อืม
ในการเข้าครัวออกครัวต้องเป็นอย่างไรระบบเครื่องเย็นตู้เย็น
โอเค
มันไม่มีคนรู้
ซึ่งคุณวันทำได้
พี่ทำได้พี่ทำโรงแรม
เอา โอเคในอันนั้นก็เป็นส่วนในรายละเอียดปฏิบัติก็ทำกันไปนะวันนี้เราเข้าใจแล้วนะฮะว่างานในฐานะที่เรารู้มาตลอดอาจารย์หม่าไปทำบุญอาจารย์หม่าไปทำบุญคือทำอะไรอันนี้ลงไปในรายละเอียดคือที่คุยกันวันนี้เพราะว่าอยากให้เข้าใจถึงในหลายๆเรื่องที่บางครั้งเราไม่ได้ลงไปในเจาะลึกเวลาผมถามอาจารย์อาจารย์ก็บอกโอเคไปทำบุญซึ่งอาจารย์เองก็ไม่ได้อยากจะพูดอะไรเยอะนะฮะแต่วันนี้ผมมีโอกาสคุยกับคนที่ลงมือทำงานลงไปด้วยตัวเองคุณวันเองเป็นเจ้าของโรงแรมที่ทับแขกทับแขกรีสอร์ท
ค่ะ
ทับแขกชื่อเต็มๆเลยนะทับแขกบูติก
เดอะทับแขกกระบี่บูติกรีสอร์ท
เด อะทับแขกกระบี่บูติกรีสอร์ทนะฮะซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์วันนี้ไปทำหน้าที่เป็นตัวแทนอาจารย์ในการเดินทางไปที่ประเทศอินเดียนะฮะก็เหมือนไปคือลำดับความสำคัญ เป็นที่ปรึกษาไกลๆของทางวัดไทยพุทธคยาในการทำงานในส่วนต่างๆนะฮะณถึงวันนี้ก็ วางใจได้ในระดับหนึ่งว่างานมันก็จะกำลังเดินหน้าไปเรื่อยๆ
คือที่พี่ไปเนี่ยพี่ไป organize งานใหม่ไปจัดงานจัดทีมจัดงานทีมไม่ใช่ไม่มีผู้รับเหมาไม่ใช่ไม่มีจึงทำให้เรารู้ว่าตอนนี้ผู้รับเหมาที่มีปัญหาเนี่ยถูกไม่มาทำก็ไม่ทำแล้ววัดก็ถือว่า
อืม อืม โอเคไม่เป็นไรก็วะอืม
จัดคนใหม่เข้ามาทำ
อ่าโอเค
ทุกอย่างถูกจัดใหม่หมดเอาคนใหม่เข้ามาทำทีมงานใหม่น้องๆจิตอาสาที่เข้ามาเพราะทีมงานก่อสร้างมันต้องเยอะนะคะ
อืม
ผู้ดูแลตึกนั่นตึกนี้งานนั่นงานนี้เพราะฉะนั้นทีมเนี่ยใหม่เกือบทั้งหมด ท่านเจ้าคุณเองต้องการเปลี่ยนคนเปลี่ยนอากาศ
อืมอืม
เพื่องานจะได้เดินหน้าภายใน 2-3 เดือนนี้รุดหน้าไปให้ได้มากที่สุดแต่ภาพหนึ่งเวลาเราส่งมาเนี่ย มันต้องผ่านการทำงานเยอะมาก
อืม
เยอะมากคืองาน
คือใคร
มันไม่ได้เดินหน้าไปจากต้นปีไปสักเท่าไหร่
ผมเชื่อว่าณวันนี้ภายใน 3-4 เดือนที่ข้างหน้าที่เราจะเห็นเนี่ยก็คงจะมีความคืบหน้าอะไรมากขึ้นตึกนี้น่าจะใช้งานได้สักที
ค่ะ ค่ะ คือตึกแรกเนี่ยเราคิดว่าเราจะเริ่มเปิดให้ได้ตุลา
อืม
แล้วก็จะทยอยเดือนละตึกแต่สิ้นเดือนนี้จะ
อืม
ระดมทีมช่างจากประเทศไทยนะคะ ท่านเจ้าคุณเองเนี่ยได้ผู้บริจาค เราต้องการช่างมากๆเลยเช่น ช่างปูกระเบื้องช่างติดสุขภัณฑ์ช่างประปาเดินพวกเนี้ย ต้องระดมกันเข้ามาเพื่อทำให้งานเหล่านี้ลุล่วงนั่นก็มีผู้มีจิตศรัทธาร่วมด้วยช่วยกัน
อืม
ซึ่งทำให้พี่เนี่ยทำงานง่ายขึ้นเพราะงานก่อสร้างเดินไม่ได้ถ้าขาดวัสดุมีวัสดุขาดคนขาดช่างก็ทำไม่ได้
อืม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 
อันที่สามขาดการจัดการงานก็ไม่เสร็จสิ้น มันทุกอย่างมันต้องรวมกันหมดงานมันถึงจะเดิน
อืม อืม
ซึ่งพอได้คนมาเพิ่มเนี่ยเราพี่ดีใจมาก
ก็ขออนุโมทนาด้วยหวังว่างานจะเสร็จเร็วๆนี้คำถามอีกคำถามหนึ่ง เมื่อกี้ที่บอกว่า ทำไมต้องเป็นอาจารย์หม่าทำไมต้องไปเป็น ต้องคิดว่าเป็นอาจารย์หม่า
วันนี้ตอบได้แล้วค่ะแต่ก่อนเนี่ยไม่รู้ คือท่านอาจารย์เป็นผู้ที่บ้ามากด้วยบารมีจริงๆการที่ อยู่ในพื้นที่ของคยาเนี่ยคยาเป็นเมืองยากจนนะคะ ยากจน คนที่ไม่ค่อยมีการศึกษา ข้าวของก็หาไม่ได้ชีวิตการเป็นอยู่ แร้นแค้น ผู้ที่จะอยู่ตรงนั้นได้ไม่ว่าจะเป็นพระหรือฆราวาสก็ดีเนี่ยที่ตั้งใจเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่มีจิตศรัทธาเป็นผู้ที่มากด้วยบารมี
อือฮึ
อย่าง ท่านเจ้าคุณเนี่ยเป็นพระนักปฏิบัติ ท่านบอกพี่ว่าซึ่งพี่ จะบอกว่าพี่ตกใจพี่ก็ตกใจ ท่านบอกพี่ว่าโยมวัน ถ้าโยมวันไม่มาท่านอาจารย์หมาไม่ช่วยเนี่ย คงแย่แน่เพราะว่า อาตมาเนี่ยคือหลวงพ่อเองเนี่ย เป็นพระนักปฏิบัติท่านหน้าที่ของท่านคือเผยแพร่ศาสนา วันวันหนึ่งท่านจะต้องปฏิบัติธรรม ท่านเนี่ยปกติแล้วปฏิบัติธรรมประมาณวันละ 3-4 ชั่วโมง แต่พองานก่อสร้างมันสร้างปัญหาให้ท่านมากเนี่ย สมาธิท่านถูกบั่นทอนเวลาที่ปฏิบัติของท่านเนี่ยน้อยลง
อืม
จนทำให้ท่าน ไม่สบายใจ แล้วท่านก็บอกพี่ว่าท่านอาจารย์หมาเท่านั้น ที่จะช่วยท่านได้พี่ถามหลวงพ่อรู้ได้ไงคะ
อืม
บอกว่าเทวดาที่ต้นโพบอกท่าน
บอกว่า
บอกว่าคนที่จะช่วยทำให้งานนี้สำเร็จได้คือผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคน
อ๋อ
แล้วจิตท่านคงมาถึงอาจารย์นะคะ
แล้ว หมายถึงว่าเทวดาที่ต้นโพนี่คือ
คือลานโพที่พุทธคยาลานต้นโพ
ในวัดไทยพุทธคยาจะมีต้นโพต้นหนึ่ง
ไม่ใช่ค่ะ เทวดาต้นโพที่เจดีย์องค์พระมหาเจดีย์นะคะ
อ๋อ อืมฮึอืม
คือหลวงพ่อเนี่ยไปที่ลานโพบ่อย
อืมฮึ
พี่คิดว่า เวลาหลวงพ่อมีเรื่อง
ไม่สบายใจ
กลัดกลุ้มอะไรเนี่ย คือความที่ท่านเป็นนักปฏิบัตินะคะท่านก็คงจะมีจิตที่จะสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ พี่ก็ถามว่ารู้ได้ไงท่านบอกเทวดาที่ต้นโพบอกท่าน
ว่า
ว่าผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนจะช่วยท่านทำงานนี้ได้สำเร็จ
อืม โอเค อันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็น ก็เลยเป็นงานที่ท่านอาจารย์มา
แต่จริงๆท่านไม่ต้องบอกหรอกค่ะ
อืม
พี่ก็รู้ว่าถ้าท่านอาจารย์พยักหน้าให้พี่ไปเนี่ยพี่ก็รู้ว่าสำเร็จครึ่งทางแล้ว
อืมโอเคนี่คือความคืบหน้าใน ส่วนต่างๆที่คุณวันนะฮะคุณวิภาวันเหล่าธนาสินมาบอกเล่าในฐานะที่เป็นตัวแทนของอาจารย์หม่าเดินทางไปที่วัดไทยพุทธคยาประเทศอินเดียไปดูแลเรื่องของการก่อสร้างอย่างที่เรารู้เราทำบุญร่วมกับอาจารย์หม่าอาจารย์บอกว่าเอาไปซื้อที่ปรับปรุงระบบไฟฟ้าสาธารณูปโภคต่างๆที่วัดไทยรายละเอียดเป็นอย่างไรวันนี้คุณวันมาเล่าให้เราฟังแล้วคำถามหนึ่งก่อนจะ จบรายการในวันนี้ ไปที่พุทธคยาไปดูแลแล้วทับแขกอะไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอฮะไม่ต้องบริหารไม่ต้องอะไรเลยเหรอฮะ
ทับแขกทำงานออนไลน์
ทำไมมันเข้าที่เข้าทางมีแขกหรือว่ามันเป็นช่วงโลไม่มีแขก
แขกเยอะมากเลยค่ะ คือที่คุณเมย์พูดนั้นไม่ถูกสักอย่าง
ทำไมฮะ
คืออย่างนี้ค่ะทับแขกเนี่ย พี่ทำงานออนไลน์กับทับแขกมาตลอด
อืม
มันเข้าที่เข้าทางไหมก็อยู่ในระดับหนึ่งแต่งานถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเราทิ้งไม่ได้
อืม
พี่รู้ว่าพี่ต้องบริหารทับแขกอย่างไรแต่บังเอิญพี่มีทีมงานที่ดีที่อยู่โรงแรม มีผู้จัดการมีผู้บริหารคนอื่นที่ทำงานให้กับโรงแรมเป็นอย่างดี ถามว่าโรงแรมไม่มีแขกเหรอโรงแรมแขกเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ทำฮวงจุ้ย ครบถ้วนต้องบอกว่าครบถ้วนเนี่ย
อืม
เราจะเริ่มเห็นทรายของการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เราอาจจะไม่ต้องเหนื่อยมากเหมือนแต่ก่อนแต่ว่ายอดขาย ผลผลิต
อืม
ทีมงาน Production ทั้งหลายเนี่ยมันดีขึ้น
อืม
นี่ห้องแทบไม่มีจะขายกันเลยนะคะเนี่ย
เต็มตลอด
เต็ม คือถ้ามี cancellation เมื่อไหร่ใส่สต็อกเข้าไปออนไลน์เมื่อไหร่ห้องก็ถูกขายทันที
โอ้
ซึ่งเมื่อเทียบกับสมัยก่อนที่จะทำฮวงจุ้ยเนี่ย
อืม
มันคนละเรื่องกันเลย
อืมอืม
แล้วห้องที่ท่านอาจารย์พักเนี่ยก็เป็นห้องที่ขายดีเหมือนเดิม
อืม
ไม่จองวันนี้พรุ่งนี้ก็ไปอีกแล้ว บางครั้งแขกอยู่ในโรงแรมเดินมาเห็นก็เปลี่ยนห้องย้ายห้องเลย
อืม
เป็นห้องที่ขายดีห้องหนึ่ง
โอ้อืมแสดงว่าฮวงจุ้ยนี่ทำให้เรา ทำงาน
ทำงานค่ะ
น้อยลง
จริงค่ะอันนี้เรื่องจริงไม่นั้นพี่ไม่มีคือพี่เนี่ยหลายปีก่อนที่พี่ไปสังเวยทั้ง4สถานเนี่ยพี่เคยสัก7ปีที่แล้วนะคะพี่ไปครบทั้ง4สังเวย
ก่อนรู้จักอาจารย์หม่า
ก่อนรู้จักอาจารย์ค่ะ พี่เคยอธิษฐานจิตไว้ที่นั่นว่า วันหนึ่งเมื่อพี่มีความพร้อมขอให้พี่มีส่วนช่วยทนุบำรุงพระพุทธศาสนา
อืม
พี่ก็ไม่รู้ตัวเองพร้อมเมื่อไหร่อะนะคะแล้วตอนที่พี่รับอาสาจะมาทำงานนี้พี่ก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้
อือฮึ
แต่นั่นคงเป็นจากแรงอธิษฐานจิตของพี่ว่าตอนนี้พี่คงพร้อมแล้วล่ะ
อือฮึอือฮึ
เพราะตอนนี้เนี่ยถ้าพี่จะต้องสวดยาครูเนี่ยสิ่งที่ต้องพี่จะขอจากครูบาอาจารย์ก็คือว่าขอให้พี่รับใช้ท่านอาจารย์และรับใช้พระพุทธศาสนาในงานนี้ให้ได้สำเร็จรุ่งเรือง
อืม สาธุครับ นะฮะนี่คือเรื่องราวของคุณวิภาวรรณเหล่าธนาสินถือได้ว่าเป็นตัวแทนของอาจารย์หม่าและก็เป็นตัวแทนของพวกเราทุกๆคนด้วยนะที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์หม่าเดินทางไปที่ประเทศอินเดียไปเป็นตัวแทนอาจารย์ในการทำงานในการ ทำภารกิจต่างๆนะฮะในการก่อสร้างตึกอาคารต่างๆที่วัดไทยพุทธคยาให้สำเร็จรุ่ร่วงกันไปได้ด้วยดีซึ่งก็ ฝากมาถึงลูกศิษย์ทุกคนให้อนุโมทนาบุญร่วมกันไปด้วยนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณพี่วันนะฮะซึ่งมาบอกเล่าถึงความคืบหน้าในการทำงานแทนเป็นตัวแทนอาจารย์และก็การทำฮวงจุ้ยของตัวเองที่ทับแขกอย่าลืมนะใครที่จะไปกระบี่ เข้าไปดูในเว็บไซต์ก่อนได้เวลาจองโรงแรมนะฮะผมเชื่อว่า ถ้าจองได้จะเป็นโชคดีมาก <laughs> นะฮะเราก็ไปดูแล้วกันที่ทับแขกกระบี่รีสอร์ทนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามผมพี่วันพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนเอาไว้โอกาสหน้าใกล้เสร็จหรือเสร็จเรียบร้อยคงจะได้อัปเดตกันอีกทีแต่ว่ายังไงก็ตามนะฮะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใน
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
Facebook นะฮะจะมีภาพจากอินเดียมาอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆว่าวันนี้งานเป็นยังไง ส่วนไหนสำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วเปิดใช้ตรงไหนได้ลองเข้าไปดูนะฮะใน facebook.com/ ฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมคุณวันพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ